สวัสดีครับ ผมบูมโบ๊เบ๊นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูพระปิดตาราคาหลักแสนนะครับ นั่นก็คือพระปิดตายันต์ดวงเล็กเนื้อผงธูปหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี จำนวนจัดสร้างเพียง 2,000 องค์เท่านั้นนะครับ เรามาดูกันเลยว่าการดูพระแท้เป็นแบบไหน พระปิดตาเนื้อยันต์ดวงเล็กของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ จะมีไซส์ขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ 1 บาทนะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูกัน จะต้องไซส์เล็กแบบนี้นะครับผม ต่อมาด้านหน้าจุดที่เราจะมาสังเกตกันเลยก็คือ นิ้วมือของพระปิดตานั้นจะต้องเรียวนะครับ จะต้องเรียวแบบนี้ จะต้องเรียว ดูให้เรียวๆไว้นะครับ 2 เส้นสังฆาฏิที่พาดมาจะต้องคมชัดนะครับ เส้นสังฆาฏิจะต้องคมชัด 3 ตรงข้อเท้านี้จะมีเส้นพาดอยู่สองเส้นคมชัดนะครับ 4 ตะกรุดจะต้องเป็นตะกรุดเงินแปะตังนะครับ จะมีความดำกระด่าง ไม่ขาวใสไปเลยซะทีเดียว ด้านหลังจุดพิจารณาแรกก็คือ ฟอนต์คำว่าหลวงปู่โต๊ะจะต้องคมชัดนะครับ แบบนี้ 2 ยันต์ดวงสุกิตติมาจะต้องมีความคมชัด องค์นี้พิเศษหน่อยมีเกศาอยู่ตรงด้านนี้นะครับผม ลองสังเกตกันดู โดยรวมอยากให้จดจำเนื้อหาของเนื้อผงธูปรุ่นนี้ให้ได้นะครับ จะมีความละเอียด แล้วก็มีมวลสารกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ แบบนี้ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ตรงกลางที่มีมวลสารกระจุกแบบนี้ เขาเรียกว่าเนื้อโซนโอริโอ ถ้ามีแบบนี้นะครับ สวยๆ ยินดีรับเช่าหลักแสนเลยนะครับ แสนกว่าบาท โอเค